สวัสดีครับ ตอนนี้เฮียปิ๊งอยู่ที่งาน Galax Automotive Test Drive Exclusive นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรม Test Drive Deepal S07 และ L07 นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันจ้า และตอนนี้นะครับเรามาดูบรรยากาศภายในนะครับ ก็จะมีbackdrop สวยๆนะครับ ให้ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆ แบบนี้ที่จุดลงทะเบียนนะครับของงาน Exclusive Test Drive วันนี้ครับผมมาดูซิว่าในงานการลงทะเบียนมีอะไรกันบ้างเฮ้ย นี่นะฮะ อันนี้ไฟแนนซ์เราก็มีนะครับผมอ้อนะฮะ แหม ชูไม่ครบเดี๋ยวเขางอนนะฮะนี่นะครับ และลูกค้าก็จะมาลงทะเบียนที่นี่ ลงทะเบียนที่นี่แล้วมีอะไรต่อมั่งจ๊ะสาวๆ ลูกค้าจะได้เสื้ออย่างนี้เลยนะครับผมว้า นะครับเสื้อ Galax นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ให้กับลูกค้าที่ทดลองขับ test drive วันนี้นะครับหนึ่งคันนะครับผมคนละหนึ่งตัวนะครับและอันนี้อะไร บัตรคิว test นะครับเราก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เห็นพนักงานสวยๆแบบนี้ นะฮะขอบคุณนะครับผมและไปดูกันต่อว่าในงานมีอะไรบ้างไป และนี่คือด้านในนะครับของในงานนะครับก็จะมีแคมเปญนะครับไม่ว่าจะเป็น LO7 และ SO7 นะครับดาวเริ่มต้น 5%ดอกเบี้ย 1.88 และของสมนาคุณมูลค่า 250,000 บาทนะครับ และในงานเราก็จะมีพันธมิตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเออร์โก้ประกันภัยนะฮะและมาอีกหนึ่งพันธมิตรของเราเอาสวัสดีครับคุณครับ โอ้โห น้องรักเฮียเองนะฮะอยู่กับเคลิซิ่งนะครับ และเขาบอกว่าเคลิซิ่งดอกเบี้ยเริ่มต้น
1.88
นี่เป็นไงอ่ะดาวเริ่มต้น
5%
5%นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะเคลิซิ่งนะครับ เพราะว่าเขาช่วยลดโลกร้อนนะครับ ใช่ไหม green ใช่ไหมฮะ คุณมีอะไรมาแจกสมุด
ทั้งหมด
อันนี้คือมาแจกลูกค้า
ใช่ครับ
และก็เขาบอกเลยว่าวันนี้นะครับเซ็นสัญญาในงานได้เลยสำหรับลูกค้าที่ test drive เสร็จปุ๊บและ ตกลงจองเรียบร้อยเซ็นสัญญาและรู้ผลภายใน
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอ้โห pre-approve มาให้เลยนะฮะและนี่คือเคลิซิ่งจ้ะ thank you ครับผมคุณครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้นะฮะและอันนี้เราอยู่กับ AAS ใช่ไหมครับผมครับผมอันนี้คือผลิตภัณฑ์
เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ทั้งหมดครับ
มีอะไรบ้างอะพี่เต็มไปหมดเลย
ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ของออโต้กลินนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วอูโก้จากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
แล้วก็เป็นตัว บริการพ่นฟิล์มปกป้องรอย Phoenix Cat Guard ครับ
โอ้โหเป็นไงราคาพิเศษ
ใช่ครับผมในงานลดสูงสุด 50% เลย
ลดสูงสุด 50% นะฮะและนี่คือผลิตภัณฑ์จาก AS นะครับโอ้โหไปต่อกันนะครับและเรามาอยู่กับอีกหนึ่งพันธมิตรของเรานะครับคือ
ครับผม
ไทยวิวัฒน์นะครับประกันภัยนะครับเป็นหนึ่ง ในประกันภัยของ Deepal นะครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
วันนี้ก็มีสแกน QR code นะครับเพื่อเป็นเพื่อนนะครับผมกับไทยวิวัฒน์นะครับเราก็จะมีแจกในส่วนของพรีเมียมบริษัท
ครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็มาสแกนเป็นเพื่อนกับไทยวิวัฒน์นะครับแล้วก็ลุ้นรับของสมนาคุณกันไปนะครับและในงานนะครับเรามีกิจกรรมให้ลูกค้านะครับก็คือมีของว่างให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชากาแฟและขนมนะฮะโอ้โหไปครับพวกเราไปต่อฮะ <laughs> นะครับและนี่เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศคร่าวๆนะฮะในงานนะครับนี่เราก็จะมีโต๊ะรับรองลูกค้านะครับนะฮะก็คือต้องบอกเลยว่าข้างในนี่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับจริงๆพันธมิตรของเรานะครับนอกจากเคลิซิ่งยังมีกรุงศรีออโต้และ TTB ไดด้วยนะครับผมและ ก่อนที่เราจะไปนู่นกันเราเจอท่านหนึ่งนะฮะไป และตอนนี้ครับผมเราอยู่กับเซเลบของเราอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ครับผม
พอสลันนะฮะและวันนี้
ครับ
จะพาพอสไป test drive
ได้สิ
ทั้งสองรุ่นสิ
เอาได้เลย
เหยียบให้จมฮะ
จริงเหรอ
สายแต่งอย่างเรานะฮะ
เอาให้สุดเลย
และได้ข่าวว่าพอสจองไปเรียบร้อยแล้วด้วย
จองไปแล้วจองตัว S ไป
ตัวไหนตัว S ใช่ไหมฮะจองปุ๊บรถยังไม่ขับแต่เห็นบอกจะแต่งก่อนขับด้วยฮะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวนี้ของแต่งมันเยอะนะ
<laughs> รูดเพลินเลย
เอาจริง เอาจริงนะที่ชอบนะเพราะว่า
ครับ
คือของแต่งมันไม่แพงนะมันถูกมันถูกมันถูก
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราพาพอสไป test drive กัน
ไปสิครับ
ไปครับผมไป
โอ้โหแม่งหนึบว่ะ ชอบอ่ะ
บอกเลยครับว่าเฮ้ยหนึบดีจริง
หนึบ
ดีกว่าที่คิดไว้
เฮ้ยหนึบมากเพราะว่าปกติถ้าเราขับรถเอาไปว่ายี่ห้ออื่นแล้วกันบางทีแบบว่าช่วงล่างเดิมๆเขาอาจจะแบบว่าบางทีเราเติมคันเร่งตอนเข้าโค้งเนี่ยมันจะรู้สึกไม่มั่นใจ
อ่า
แต่ว่าเฮ้ย อันนี้มั่นใจว่ะมันเป็นทรง SUV ไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าโค้งแรงๆมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
อ่า จะโค้งไหมจะล่อนไหม นิ่งมากนี่ผมนั่งอยู่นิ่งๆเลยนะ
นิ่งมาก
งั้นไปลองรถเก๋งกันไหม
อ่ะได้ได้
ไป
นี่รถเก๋งจอดอยู่นี่
ฮะ
ไปไป กล้าเข้า มีความแตกต่างกันไหมฮะ
ว่า เอาจริงๆมันแล้วแต่คนชอบและแล้วแต่การใช้งานมากกว่า
อ่า
ถ้าเป็นตัว S ก็จะแบบว่ารถครอบครัวหน่อยเราขับไปแบบว่าเผื่อแบบคนจะไปแคมปิ้งไปอะไรเจอถนนที่มันไม่โอเคอย่างเงี้ย
อ่า เขาบอกว่า L Sport S สบาย
ใช่
อ่า
หลังจากทดลองขับแล้วอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ช่วงล่างหนึบทั้งคู่
อืม
อยู่ที่การใช้งานมากกว่า
แต่ตะกี้เท่าที่นั่ง L ดูหนึบกว่า
L หนึบกว่า
หนึบกว่านะ
หนึบกว่าด้วยรูปทรงรถด้วย
มันเตี้ยกว่า
มันเป็นรถซีดานไงมันก็คนละแบบกัน
พูดถึง Galax นิดหนึ่งวันนี้สภาพวิธีการจัดงานเป็นไงบ้างฮะ
เฮ้ยผมว่าโอเคมากๆนะฮะมีการจัดระบบดีนะฮะแล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักมากๆและมีรถให้ขับเยอะมากๆคุณอยากจะขับสีอะไรนะฮะหลายสีมากนะฮะ
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพอสลันมากนะครับที่มา
ครับผม
test drive กับ Galax วันนี้นะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณพอสครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับและตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับพี่แพนครับ2คัน
ครับ
เริ่มจากตัว S ก่อนพี่ test แล้วเป็นไงฮะ
S07 เนี่ยถ้าพูดเรื่องความปลอดภัยในการทำงานของระบบการทรงตัวเนี่ยมันไว้ใจได้ทำงานไวแต่ถ้าบอกว่าขับสนุกไหมขับมันไหมต้องเข้าใจก่อนว่ารถที่ทรงแบบนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้ซัดเอาซิ่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเรื่องความปลอดภัยโอเคแต่เรื่องความสนุกผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมจะปรับช่วงล่างหลังหน่อยเพราะตอนนี้ช่วงล่างหลังเขาจะแบบมีอาการโหวงย้วยนิดนึง
ครับ ครับผม อ่า เยอะๆนิดนึง อ่า
นะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเขาทำมาเพื่อตลาดหลักคือครอบครัว
อ่า
ครับผม
ตัว L เป็นไงพี่
ตัว L นี่สำหรับคนขับแบบเน้นโค้งนะ
ครับ
เน้นศาสตร์โค้งเนี่ยผมว่าจบ เพราะว่าพื้นฐานเขาคือเป็นรถจุดศูนย์ถ่วงต่ำแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม
แล้วก็ผมว่าการเซ็ตโช้คเขาทำมาได้ค่อนข้างรัดกุม ผมไม่ใช้คำว่ารถสปอร์ตหรือรถแข่ง แต่ใช้คำว่ารถบ้านที่ช่วงล่างกระชับ คือเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเรามั่นใจในช่วงล่างรถคันนี้นะ แต่ว่าจุดเด่นที่ทำให้ L07 เนี่ยเขาประทับใจผมก็คือช่วงล่างและการบังคับควบคุม
เป็นไงมันไปกระทืบมา
ดีไม่ต้องพูดเยอะเลยดี
L ใช่ไหม
L เมื่อกี้ไปลอง L มา ดี คือตรงเนี้ยจริงๆผม test ทุกรุ่น
ครับ
ตรงเนี้ยลายเนี้ยก็คือจะมีรถอะไรผมก็จะมาวิ่งตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
วันนั้นก็เลยมาลองซะหน่อยก็มันจะได้เปรียบเทียบกันแบบชัดๆไปเลยว่า
อืม
กับรถที่เราลองบ่อยๆเป็นยังไงบ้าง ก็คือดีกว่าที่คิดไว้เยอะครับดังนั้นเนี่ยแล้วมันดีขนาดนี้แล้วผมจะขายอะไร
เอา
ช่วงล่างผมจะไปขายยังไง
เอาแล้วอย่างนี้ลำบากแล้ว
ซื้อมาเดี๋ยวแตกยากอะไรเนี้ย
ไปจองมานี่ไปจอง <laughs> นี่
ไม่สบายซื้ออยู่แล้ว ซื้ออยู่แล้ว
ต้องอย่างนี้
ดีครับดีถือว่าดีกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับ แล้วก็ ระบบช่วยเหลือดี
ครับ
แรงม้าทำมาแบบช่วงล่างกับแรงม้าเนี่ยสัมพันธ์กัน ไม่ขาดไม่เกิน ถือว่าเอาอยู่ครับ
อืม
คือขับแล้วน่าจะสบายใจเยอะ
ครับ
กว่าบางรุ่นที่ผมเคยลองนะครับ บางทีมันไม่สัมพันธ์กันขับแล้วน่ากลัว
อ่า อันนี้มันดูเหมือนม้ามาพอดีกับระบบช่วยเหลือ
นะครับ ใช่ใช่ใช่คือลงตัวคือชอบรถแบบนี้มากกว่ารถที่แบบ เหมือนจะม้าเยอะแต่แบบขับไม่ได้เงี้ยแล้วขับแล้วไม่เวียนหัวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรา ขออนุญาตครับ
ยินดีครับพี่
ตอนนี้เราอยู่กับแชมป์300นะครับ
ครับผมดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างฮะเทสทั้งสองรุ่นหรือยังครับ
สองรุ่นเลยครับอย่างตัว S07 เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะโค้งๆหน่อย
นิดนึง
รู้สึกนะรู้สึกว่ามันน่าจะโค้งแต่พอไปขับจริงๆอ่ะแม่งตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเวลาเสียอาการมันเอาอยู่แต่ถ้าขับ
ฮะ อ่า
L07 เพราะว่าด้วยดีไซน์ของรถอะมันเตี้ยลงกว่าทำให้การขับขี่แบบสปอร์ตมันดีกว่าแต่ถ้าถามผมอะผมชอบรุ่นไหนผมชอบรุ่น
อ่า อ่า
S07
อ่า
เพราะว่าหนึ่งนั่งข้างหลังโคตรนิ่มเลยนั่งโคตรสบายเลยเอานี่แบบไม่ได้อวยนะลองมานั่งดูจริงๆผมพูดแบบนี้แล้วกันตอบสนองดี ขับดีนั่งสบายราคาจับต้องได้
เออราคาดี และตอนนี้นะครับเราอยู่กับอินฟูอีกท่านหนึ่งนะครับน้องแจมมี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แจมมี่ TKF ค่ะ
แล้วจากการที่ทดลองขับทั้งสองรุ่นเอาตัว S ก่อนเป็นไงบ้างครับการขับขี่
ตัว S นี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่าได้ลองกับรถที่เป็นรถไฟฟ้าเป็น
ครับ
5 ประตูเหมือนกัน
อืม
ปกติมันจะโยนหน่อย แต่อันเนี้ยบอกเลยว่าหนึบเข้าโค้งดีแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าคันเนี้ยมันจะเป็นรถขับ 2
ครับ
แต่ว่าเขากระจายน้ำหนักได้เท่ากันจริงๆ เข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยเกาะถนนได้ดีมากค่ะ
นี่ ต้องอย่างนี้ทดลองขับมาแล้วต้องอย่างนี้แล้วตัว L
ตัว L นี่ก็จะเป็นลูกรัก
ลูกรักเลย
โอ้โห อัตราเร่งของเขาเนี่ยถูกใจมาก
บรรยากาศของ Galax ที่จัดงาน test drive วันนี้ดูเป็นไงบ้างครับ
จัดได้ดีมากเลยนะคะเพราะอะไรไหมคะเขามีการแยกระหว่างลูกค้ากับ influ ทำให้ influ เนี่ยไม่ต้องไปเกะกะลูกค้าพูดตรงๆเพราะเราต้องใช้เวลาในการดูรถรีวิวรถ
ครับ ถ่ายด้วยนะ
ถ่ายด้วยดีมากเลยเพราะเขาแยกกันอันนี้ถือว่าชอบเลยค่ะ
โอ้โหยังไงวันนี้ทางทีมงาน Galax ขอขอบคุณน้องจัมมี่ด้วยนะครับผมจัมมี่ TKF ครับสวัส่ดีครับ
ค่ะขอบคุณคะ
ครับ
หลังจากที่พี่ตั๊ก test มา2คันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีใช้ได้เลยแล้วก็แรงอยู่ แต่บางทีตัวยกสูงอาจจะนิดนึงแต่ว่าเป็นเราใช้รถบ้านนะครับเราไม่ใช่รถแข่ง
ครับผม
คันนี้โอเคแล้ว
โอ้โห
ถ้าช่วงล่างคันนี้ดูดีกว่าถ้าขับเร็วนะ
ครับ
แต่ถ้าใช้ชีวิตประจำวันอ่ะแค่นี้ก็พอ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ไม่จำเป็นต้องขับแรงขนาดนั้น
แต่กี้ผมเห็นแล้วอันนี้สายนุ่มนวลชวนฝัน
อ๋อไม่แรงครับไม่แรงต้องแรงคันนู้นครับ
จากเลยตะกี้ที่เราสดๆกันตรงโน้นเราถ่าย
เอาโดยธรรมชาติของรถเนี่ยโดยธรรมชาติของเราเติมคันเร่งไปเนี่ยรถจะทะยานไปข้างหน้าถูกไหม
ครับ ครับ
เมื่อเราหักพวงมาลัยปุ๊บรถมันยังจะมีแรงเฉื่อยที่ทะยานไปข้างหน้าอยู่
ฮะ
แน่นอนมันเลยจะต้องทำให้รถเสียอาการคือท้ายมันไหลออก แต่รถคันนี้มันดีอย่างหนึ่งพอท้ายมันไหลออกเสร็จปุ๊บรถมันรู้แล้วว่ารถมันเสียอาการที่เห็นว่าผมพยายามขับเอียดเอียดเอียดไม่นะผมพยายามให้รถมันเสียอาการให้เยอะที่สุดเพื่ออยากจะรู้ว่ารถมันเอาอยู่หรือเปล่ามันอยู่เลย
กลับมา
มันอยู่เลย มันอยู่เลยผมบอกเลยว่า คือเดี๋ยวจะหาว่าอวยเดี๋ยวหาว่าจ้างเรามาเดี๋ยวก็หาเอ้ยโอ้โหพวกนี้ก็จ้างก็รู้กัน
ครับ
เดี๋ยวไปดูในช่องผมครับดีคาผมรีวิวแบบเนียนๆเลยใช่
test ทั้งสองรุ่นแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ
คือของเดิมอะผมเป็นคนขับรถ SUV อยู่แล้วนะครับพอครั้งแรกมาเสร็จปุ๊บผมตั้งใจเลยมาลอง
ครับ
SUV ก่อนคือไม่คิดว่ามันจะเอาอยู่นะครับรอบแรกที่ลอง test ลองวิ่งก่อนเนี่ยก็คือไปเรื่อยๆครับผมนะแต่พออีกรอบนึงบอกจัดเต็มก็จัดเต็มเลยครับผม
พี่เห็นความแตกต่างของทั้งสองรุ่นไหม SL
เห็นชัดเจนครับผม
ครับ
นะฮะพอมาขับตัว L เนี่ยเอาจริงนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาเราขับเนี่ยมันดูกระชับมันดูแบบมันพร้อมซิ่งตลอดเวลาผมชอบผมนะแต่ถ้าอย่าง SUV ก็เหมาะไปทางแนวครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับผมนะแต่ครอบครัวก็ซิ่งได้เหมือนกันครับผมนะ
ครอบครัว และจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับกิจกรรม test drive นะครับ Deepal Galax Exclusive Test Drive นะครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้ากว่า100รายนะครับและอินฟลูเอนเซอร์อีก10กว่ารายนะครับที่มา test drive ในกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับและก่อนจากกันไปขอฝาก Galax ทั้ง4สาขาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาพระราม2วงแหวนกาญจนาสาขาสุวินทวงศ์และภาคตะวันออกสาขาระยองและวันนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครับที่ Deepal Galax วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านและอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านด้วยขอบคุณครับผม